มีเรื่องมาเล่ามีข่าวมาบอกในรายการเช้านี้มีเรื่องเล่าเล่าทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับกุ้งนางพันพัฒน์เพชรรัตน์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทางสวท.สงขลา FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันหน่อยค่ะ หลายคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จะได้จริงหรือเปล่า แล้วมันจะได้ยังไง จะได้เมื่อไหร่นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน ท่านออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ที่มีความล่าช้านะคะ ทำให้หลายนโยบายของรัฐบาลเนี่ยถูกขยับออกไปค่ะ อย่างเช่นโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้ได้ภายในต้นปีนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับถูกเลื่อนออกไปแต่ก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งเรื่องของวีซ่าฟรี พักหนี้เกษตรกรแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วย ทีนี้พูดถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ท่านนายกบอกว่าเราเนี่ยต้องการเม็ดเงินใหม่นะ เพราะว่าได้มีประกาศว่าทุกคนจะต้องได้กันหมดเลยใช่ไหมคะ ใช้งบประมาณ 560,000 ล้านบาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคภายในระยะเวลา 6 เดือน แต่เมื่อ 141 เสียงไม่ใช่แลนด์สไลด์อย่างที่หวังไว้นะ แล้วก็มีหลายภาคส่วนที่ต้องรับฟังด้วยทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นักวิชาการต่างๆ รวมไปถึงการตั้งหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆ อย่างเช่นคนรวยคนจนนะคะมองว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรในการวัดเนาะ แล้วก็การตัดกลุ่มเป้าหมายที่ถูกตัดไป12%ของวงเงินทั้งหมด แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าจะกู้เงินมาใช้ในโครงการนี้หรือไม่ ท่านบอกว่ายังไงก็ตามค่ะในไตรมาส 4 นี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ท่านยืนยันว่าทุกอย่างทุกขั้นตอนตรวจสอบได้สุจริตบริสุทธิ์ใจแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรมาเตะทวงทำให้โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตต้องเลื่อนออกไปมากกว่าไตรมาสที่ 4 ของปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็รอกันไปนะคะสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขของการได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทท่านนายกยืนยันมาแบบนี้แล้วรอเลยจ้า